เราในช่วงนี้นะคะจะชวนไปพูดคุยกันกับนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะคะเอ่อมาดูว่าในมุมของหัวหน้าพรรคไทยภักดีเห็นประการใดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สวัสดีค่ะคุณหมอวรงค์คะ
สวัสดีคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับคุณก้องครับคุณเอครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ คุณหมอภาพมันปรากฏออกมาไม่กี่ชั่วโมงอะนะคะหลังมีการแถลงเรื่องของอายัดทรัพย์สแกมเมอร์เนี่ยคุณหมอมองปรากฏการณ์นี้ยังไงบ้างคะ
คือภาพที่มีการเผยแพร่เราต้องยอมรับว่า
ครับ
แบบแฟร์ๆเลยนะมันเป็นภาพเก่า
ครับ
อืม
บางภาพก็อาจจะเป็นสิบปีบางภาพก็เป็นภาพเมื่อสี่ห้าปีที่แล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ย ลำพังภาพพวกนี้เนี่ย มันก็อาจจะเป็นการบ่งบอกว่าเขาอาจจะมีความรู้จักกัน
ครับ
อืม
จะมากจะน้อยนี่ผมไม่ได้ซีเรียสเพราะนักการเมืองเป็นเรื่องธรรมดาที่ จะรู้จักคนนู้นคนนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่มีการถ่ายรูปร่วมกัน
ครับ
ค่ะ
แต่เบื้องหลังจากนั้น อันนี้ต้องสังเกตนะฮะ
อืม
คือเหตุการณ์ณวันนั้น บางภาพห้าปี เห็นว่าบางภาพสิบปี
ครับ
แต่หลังจากนั้นเขามี connection อะไรกันหรือไม่อันนี้คือคำถาม
ค่ะ
สิ่งที่ผมกังวลใจก็คือ โดยเฉพาะท่านท่านรัฐมนตรีคลัง
ครับ
ท่านบอกว่าท่านไปร่วม หลักสูตรผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
อืม
ผมว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นสาเหตุที่นำไปสู่จุดอันตรายของประเทศ
อืม
เพราะว่าการที่คนพวกนี้ มารวมตัวกันทำกิจกรรมร่วมกันเพราะหลักสูตรผู้บริหารระดับสูง
ครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ประเทศไทยเราเปิดเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นของของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแม้แต่ปปชกกตบยสของศาลวตทของตลาดหลักทรัพย์วปอของทหารปปลของสภา แล้วมันทำให้ทั้งข้าราชการ รวมทั้งนักการเมือง นักธุรกิจได้มาเจอกัน
ครับ
ไอ้ตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่ปัญหาที่สุดท้ายก็มี connection งั้นผมจะบอกว่าภาพที่เราเห็นนะ ไม่มีอะไรน่ากังวล แต่หลังจากนั้นมาแล้ว เขานัดเจอกันอีกเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้นี่
ครับ
ค่ะ
เขาจะคุ้นเคยกันหรือไม่ไม่มีใครรู้
ครับ
ดังนั้นหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยอันตรายกว่าครับ
ครับ คือในมุมของคุณหมอมองว่าไอ้พวกหลักสูตรนักบริหารทั้งหลายแหล่เนี่ยควรยกเลิกใช่ไหมเพราะว่าหลักสูตรเนี่ยใช้งบประมาณจากภาครัฐด้วยครับ
คือทุกแทบจะทุกหลักสูตรเรียนฟรีหมดนะ
ครับ
ผมที่ผมพูดได้เต็มปากเพราะผมเคยไปถูกเชิญไปเรียน
ครับ
อืม
และผมเคยไปเรียนมาแล้วแล้วผมไม่เห็นด้วย
ครับ
ค่ะ
ที่บอกว่าเป็นการเสริมสร้างความรู้พัฒนาความรู้ และสามารถที่จะเรียนรู้จากกลุ่มอาชีพหรือจากเราเป็นนักการเมืองเรียนรู้จากนักธุรกิจข้าราชการได้มีโอกาสได้เรียนรู้จากนักการเมืองแต่หารู้ไม่ว่าสุดท้ายมันคือแก๊งกินวาย
อืม
ครับ
ผมยืนยันเลยว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่สร้างสร้างแก๊งกินวายแล้วก็สิ่งที่พูดคุยกันคือมีแต่เรื่องขอความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับ
อืม
สร้าง connection
คอนเน็กชัน
ผมถึงบอกว่า หลักสูตรพวกนี้ทุกองค์กรแม้แต่ศาลเนี่ยไม่ควรจะมี ไม่
ครับ
อืม
ควรจะมีจริงๆแต่ถ้าคุณจะพัฒนาพัฒนาความรู้ความสามารถเนี่ยมันควรจะจัดเฉพาะกลุ่มของตัวเอง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไอ้การจัดเปิดกว้างเกิดสามเส้าสมการสามเส้านักธุรกิจนักการเมืองและข้าราชการที่เป็นระดับสูงและมีอำนาจอันนี้คือจุดอันตรายของประเทศ
อืม
อืม
ผมนำเสนอว่าควรจะต้องยกเลิกทั้งหมดควรจะต้องยกเลิกจริงๆแล้วเอาเงินภาษีประชาชนไปผลาญนะ
ครับ
อืม
นอกจากว่าไปเรียนกันแล้วยังไปเที่ยวด้วยนะไปเที่ยวต่างประเทศอ้างว่าไปศึกษาดูงานฟรี
ค่ะ
ครับ
หมดนะฮะ
ค่
ครับ
อืม
ะๆ เออ เราก็เคยเห็น
อืม
เออ อย่างคุณหมอพูดก็ ก็จริงนะ ศาล ตำรวจเนี่ย มันก็เป็นหน่วยงานที่จะต้องให้ความตรวจสอบยุติธรรม
เป็นธรรม
ความ ความเป็นธรรม ทีนี้พอ พอมีรูป เอ่อ คนที่ไม่พึงประสงค์แบบนี้เนี่ย มันก็เลยทำให้เกิดความมัวหมองเนาะ มัน มันก็ ก็มองเห็นอย่างงั้น แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งคุณหมอ ถ้ามองในมิติการเมืองล่ะคะ อันเนี้ยออกมาจังหวะเนี้ย มองว่ามัน มันเกี่ยวข้องมีนัยยะทางการ ทางการเมืองยังไง?
คือผมคิดว่าถ้าเราแบบผมให้ความเป็นธรรม
ครับ
คือแน่นอนคนที่ปล่อยภาพนี้ออกมาต้องการจะ discredit เพราะอย่าลืมว่าชื่อเบนสมิธเนี่ยมันเป็นชื่อที่เราได้ยินมานานนะ
ครับ
ค่ะ
ไม่เพียงแต่เฉพาะคุณ อนุทินหรือแม้แต่คุณรัฐมนตรีคลังคุณทักษิณก็มีนะ
ครับ
ใช่ ทานข้าวกันอยู่
ภาพเบนสมิธคุณทักษิณก็มี
อืม
อ่านั่งนั่งทานข้าวกันอยู่แม้แต่คุณธรรมนัสก็เห็นมีภาพพวกนี้โผล่มา
อืม
มันมันไม่แปลกฮะที่ภาพที่จะออกมาและผมก็เชื่อว่ามันก็เป็นพื้นฐานของ connection ที่มีความเสี่ยงสูงมากที่จะเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน
ครับ
ดังนั้นแค่ภาพเป็นนี้ มันก็ทำให้คนคิดได้ แม้แม้จะอ้างว่าภาพนี้เป็นสิบปีที่แล้วภาพนี้เมื่อห้าปีที่แล้วแต่หมายความว่าแสดงว่าคุณรู้จักกันมาคบกันมามา นานกว่าห้าถึงสิบปี
ครับ
ถูกไหมฮะอันนี้แต่เอาตามข้อเท็จจริงภาพไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะทำผิดแต่ภาพบ่งบอกว่าคุณคบกันมาร่วมห้าปีสิบปีละ
ครับ
อืม
งั้นมันก็มีความเสี่ยงเช่นกันที่คุณอาจจะเอื้อประโยชน์ ให้กันและกันก็ได้เช่น
ครับ
เราต้องยอมรับว่าชื่อเบนสมิธถูกสำนักข่าว บี บี ซี ออกมาเผยแพร่ตั้งแต่กลางเดือนตุลา มาถึงขนาดนี้เกือบสองเดือน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นแล้วสแกมเมอร์ที่เขมรก็ถูกตีแผ่ออกมา พูดง่ายคือวงแทบแตกเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งมันก็วงแทบแตกมาจากชเวก๊อกโกที่พม่าก่อน งั้นคำถามถามว่า
อืม
ทำไมเพิ่งจะมายึดทรัพย์วันสองวันนี้
อืม
ในเมื่อเรื่องนี้มันดังมานานแล้วทำไม รัฐบาลแต่ละชุดไม่รีบจัดการ และเราต้องมองย้อนอีกว่า แล้วทำไมรัฐบาลก่อนๆก็ไม่จัดการ ทำไมต้องมาจัดการในช่วงวันสองวันเนี้ย
ครับ
มันก็สะท้อนให้เห็นว่าไอ้โครงข่ายพวกนี้มันยุ่งเป็นรัฐบาลเกือบจะหลายๆรัฐบาลหรือพรรคการเมืองหลายๆพรรคการเมือง
อืม
อืม
ครับ
ครับ ทีนี้วันนี้คุณหมอ เอ่อ ท่านนายกเองคุณหมอ ท่านนายกยอมรับว่ารู้จักคุณเบนสมิธนะ แต่ไม่สนิทกัน ทีนี้ฝ่ายค้านเองก็มีการตั้งคำถามว่าทำไมถึงยังไม่ดำเนินคดีกับเบนสมิธทั้งๆที่ก็มีหลักฐานค่อนข้างชัด
อืม
มีความใกล้เคียงช่วยเหลือเขาหรือไม่อย่างไรมุมมองนี้คุณหมอวรงค์มองไงฮะ
คือผมผมคิดว่า ผมก็ต้องแฟร์กับทั้งทั้งสองฝ่ายเช่นกัน
ครับ
คือ ปัญหามันอยู่ที่ว่าการกระทำผิดในประเทศไทยผมไม่รู้ว่าเขามีหลักฐานอะไรหรือไม่
ครับ อืม
ถ้าถ้าคุณมีหลักฐานการกระทำผิดในประเทศไทยคุณก็ต้องดำเนินคดีเขานะ
ครับ
เราไม่ใช่ดำเนินคดีช่วงวันนี้นะคุณควรจะดำเนินคดีตั้งแต่ช่วงช่วงแรกๆแล้วมันก็
ครับ
ค่ะ
ต้องโยงไปถึงตั้งแต่ยุครัฐบาลคุณ คุณแพทองธารแล้วด้วย
ครับ
ที่มีภาพคุณทักษิณเข้าไปนั่งคุยกันหรือถึงจะทานอาหารด้วยกัน
อืม
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะต้องมาโทษเฉพาะคุณอนุทินเฉพาะวันนี้มันก็คงจะต้องกล่าวหา
ครับ
หลายๆฝ่ายที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคนคนนี้ครับ
อืม ครับ อืม
อืม อย่างที่คุณอนุทิน อัน อันนี้ต้องอ้างคุณสรยุทธ์นะ คุณสรยุทธ์ก็มาเล่าว่าได้สอบถามคุณอนุทินเนี่ย คุณอนุทินบอกว่าจริงๆเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่สมัยเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย เบนสมิธขอสัญชาติไทย แต่คุณอนุทินเนี่ยก็ปฏิเสธไป แล้วเข้าใจว่าเรื่องนั้นเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุให้หลุดมาจากการเป็นรัฐมนตรี เอ่อ มหาดไทยในสมัยคุณแพทองธารด้วย คุณหมอมองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
ผมผมจำผมจำเหตุการณ์นี้ได้ที่คุณอนุทินเคยให้สัมภาษณ์ว่าคุณ
ค่ะ
ครับ
เบนสมิธขอแปลงสัญชาติเป็นสัญชาติไทยแต่ก่อนเขาเป็นสัญชาติกัมพูชา
อืม ค่ะ
ครับ
มันก็มีความเป็นไปได้ที่เพราะช่วงนั้นเป็นความขัดแย้งระหว่างพรรคเพื่อไทย ที่ต้องการจะดึงตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยจากจากคุณอนุทิน
อืม
แต่ยังไงก็แล้วแต่คุณจะอ้างไงก็แล้วแต่มันก็บ่งบอกว่า ทั้งคุณทักษิณก็มีความคุ้นเคยภาพที่เห็นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
คุณอนุทินก็มีความคุ้นเคย เราต้องยอมรับว่าบุคคลที่ อย่าว่าสังคมไม่พึงปรารถนานะ
ครับ
บุคคลที่โลกไม่พึงปรารถนาเลยนะเพราะถือว่ามหาอำนาจหลายๆชาติ รวมทั้งเกาหลีฮ่องกงสิงคโปร์ยึดทรัพย์คนนี้หมดนะฮะ
ครับ
ผมว่านักการเมืองไทยก็ไม่ควรจะไปใกล้ชิดกับคนเหล่านี้นะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่
อืม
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 ครับ ที ทีนี้คุณหมอครับปัญหาเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยก็ถือเป็นปัญหาที่หลายฝ่ายให้ความสำคัญ แล้วก็ให้ความสนใจรวมถึงต้องการจะปราบปรามอย่างหนัก นี่ผมย้อนกลับไปถามที่คุณหมอฐานะนักการเมืองและตอนนี้เป็นหัวหน้าพรรคด้วยนะครับ นโยบายเกี่ยวเรื่องสแกมเมอร์ของพรรคคุณหมอเป็นไงบ้างฮะ
คือผมเล่าอย่างนี้
ครับ
สแกมเมอร์เนี่ยมันคือพัฒนาการ ของการ หาผลประโยชน์ภายใต้เทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ
อืม
ถ้าถ้าวันนี้เนี่ยจุดที่มันดังก็คือสแกมสแกมเมอร์กับพนันออนไลน์
ครับ
ถือว่าเทคโนโลยีมันพัฒนาแบบออนไลน์ที่ที่ไปไกลมากแล้วมันจึงออกมาในรูปของพนันออนไลน์และสแกมเมอร์ ยุคก่อนๆมันก็คงหนีไม่พ้นบ่อนกับซ่อง อ่ะผมพูดตรงๆนะ
ครับ อา ครับ
คือไอ้การทำธุรกิจผิดกฎหมายสมัยก่อนก็เป็นพวกหวยใต้ดินค้ายาเสพติดบ่อนซ่อง แล้วก็ในโลกยุคใหม่การหาเงินในรูปแบบออนไลน์มันง่ายและเร็ววันหนึ่งหลายรอบ
ค่ะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันก็พัวพันกับเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็พรรคการเมืองนักการเมืองผมถือว่าพวกนี้มันก็เป็นกระบวนการทุจริตที่ฝ่ายการเมืองหรือฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐที่รับเงินใต้โต๊ะจากคนพวกนี้มันจึงเกิดสแกมเมอร์และเกิดพนันออนไลน์
ครับ
ณขณะนี้เว็บพนันออนไลน์ไม่รู้กี่พันเว็บในประเทศไทยแล้วยังไม่ได้อะไรจริงจังนะ
อืม ครับ
ข่าวสสประกาศชัดเจนนี่สสภาคใต้บอกว่ารอบหน้าจะเป็นรัฐมนตรีงั้นหัวใจเนี่ยเราต้องเอาที่ต้นตอก็คือกระบวนการในการจัดการเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันถ้าเจ้าหน้าที่รัฐเอาจริงอ่ะผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยดังนั้นถ้าเราตัดวงจรการทุจริตคอร์รัปชันได้สแกมเมอร์มันผลักพูดง่ายคือผันเงินเข้ามาฟอกในประเทศไทยถ้าปปงเอาจริงก็จะรู้ความผิดปกติที่เกิดขึ้นสุดท้ายแล้วมันคือกระบวนการของการทุจริตคอร์รัปชันทั้งสิ้น
ครับ ครับ
แม้คุณจะไปจับสแกมเมอร์จับคนรู้จักคนนี้แต่คุณไม่ตัดที่ต้นตอเดี๋ยวมันก็กลับมาอีก
อืม
ดังนั้นการตัดที่ต้นตอคือหมายความว่าต้องประกาศจัดการการทุจริตคอร์รัปชันแบบอย่างเด็ดขาดผมย้ำนะต้องอย่างเด็ดขาดจริงจังซึ่งหมายความว่าอาจจะต้องนำไปสู่การประหารชีวิตเหมือนประเทศจีนอย่างเงี้ยมันถึงจะ
อืม
อืม
จริงจัง
ครับ
ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ครับผมกล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่าคนที่ไม่มีใบเซในการจัดการทุจริตไม่มีทางปราบสิ่งเหล่านี้ได้เพราะ
อืม
อืม
ผลประโยชน์เงินเงินของสแกมเมอร์มันมหาศาลมากถ้าเทียบกับเงินค้ายาเสพติดเงินบ่อนสมัยโบราณหรือหรือพูดภาษาชาวบ้านคือเงินซ่องสมัยโบราณเงินสมัยนี้มันเยอะมากและแทบจะซื้อประเทศได้
อืม ครับ
ดังนั้นผมว่ามันต้องเด็ดขาดไอ้พวกวงการพวกใหญ่ๆเนี่ยเป้าหมายคือต้องประหารชีวิตอย่างเดียว
ครับ
มันที่จะกลัวผมยกอย่าง
ค่ะ
อืม
ดูประเทศจีนดิดูสิ
ครับ
เห็นไหมฮะพวกนี้เขาประหารชีวิตหมดเลยนะ
ครับ
งั้นประเทศไทยก็เหมือนกันเราต้องพูดง่ายคือผู้ผู้กระทำเพราะว่าพวกนี้มันคือการค้ามนุษย์ด้วย
อืม
ครับ
ค่ะ
มันใช้ความรุนแรงกับกับคนด้วยมันต้องประหารชีวิตอย่างเดียวขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่รัฐที่รับสินบนเพราะมันต้องโยงกันนะถ้าเจ้าหน้าที่รัฐไม่รับสินบนเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์พวกนี้ไม่ได้ก็ต้องประหารชีวิต
อืม ครับ
ค่ะ
ไอ้ฝ่ายการเมืองเนี่ยที่รับผลประโยชน์ที่เอาเงินพวกนี้มาซื้อเสียงเนี่ยซื้อประเทศไทยก็ต้องประหารชีวิต
อืม
อันนี้คุณหมอจะระบุเป็นนโยบายของพรรคเลยไหมครับ?
คือมันอยู่ในนโยบายชุดของการปราบทุจริตคอร์รัปชันของเรา
ครับ
อืม
ซึ่งเราประกาศชัดเจนนะผมแถมอีกนิดหนึ่ง
อืม ครับ
วันนี้กฎหมายของเราเนี่ยมันแย่มากตรงที่ว่าทุกอย่างมันเป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐในการจัดการ
ครับ
อย่างพวกเราเป็นประชาชนเนี่ยเรารู้ปัญหาเนี่ยเราไปฟ้องฟ้องไม่ได้นะ กฎหมายไม่ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนไปฟ้อง
ครับ
ค่ะ
ทั้งทั้งที่กฎหมายบอกว่าประชาชนเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ลองไปฟ้องเขามองว่าประชาชนที่ฟ้องไม่ใช่เป็นผู้มีส่วนได้เสีย
อืม
ซึ่งถ้าเรามีการแก้ไขกฎหมายตรงนี้นะซึ่งผมให้ทีมกฎหมายร่างพรบฟ้องสาธารณะไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
การกระทำมิชอบต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์หรือทุจริตคอร์รัปชันสร้างความเสียหายแม้แต่ใต้โต๊ะผลประโยชน์ต่างๆเนี่ย เราจะเปิดโอกาสให้ประชาชนฟ้องจริงๆถือว่าประชาชนเนี่ยคือผู้เสียหายทั้งหมดไม่ใช่ว่า ต้องเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเท่านั้นเป็นปปช
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะตอนนี้สังเกตว่าต้องไปฟ้องกับปปชเท่านั้น
ใช่ครับ
กว่าจะจบสิบปี
อืม
มันตายไปหมดแล้วสิบปียี่สิบปีบางครั้งหมดอายุความ
ครับ
อืม ๆ
ดังนั้นผมว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าให้ประชาชนฟ้องได้โดยตรงในกรณีเหล่านี้เนี่ยผมว่าทุกคนจะกลัวฟ้องต่อศาลเลยนะไม่ต้องไปผ่านปปช
อืม
ถ้าคนเดียวไปผ่านปปช ห้าร้อยคนเนี่ยฟ้องตรงต่อศาลได้ โทษสูงสุดตัดสินประหารชีวิต
ครับ
และที่สำคัญที่สุดคือต้องไม่มีการขอพระราชทานอภัยโทษ
ค่ะ
และสุดท้ายคือพวกหลักสูตรที่นำไปสู่การร่วมกันโกงโกงบ้านโกงเมืองต้องยกเลิกทั้งหมด
อืม
เพราะว่าวงจรเนี้ยจะทำให้เราปราบทั้งสแกมเมอร์ปราบพนันออนไลน์ปราบการทุจริตต่างๆในประเทศเราได้
อืม อืม ค่ะ เอ๊ะ คุณหมอคิดว่าเรื่อง สแกมเมอร์ เนี่ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนในการ ในคะแนนเสียงสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้าไหม โดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทย
บังเอิญผมว่าเวลายังมีนะ ถ้ามองแบบตรงๆนะนะ
อืม ค่ะ
ครับ
วันนี้รัฐบาลยังไม่ได้ยุบ ยุบสภา
ค่ะ
คือต่างฝ่ายต่างหาเสียงพรรคส้มก็หาเสียงพรรคฟ้าก็หาเสียง
ค่ะ
ครับ
พรรคน้ำเงินก็หาเสียงแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเรามองแบบแฟร์ๆเรื่องพวกนี้มันเกิดมานานแล้ว
อืม ค่ะ
ไอ้พวกพวกสแกมเมอร์มันเกิดมานานแล้วเพียงแต่ว่าเรื่องมันยังไม่ดัง
อืม
ดีไม่ดีสาวไปสาวมาเจอทุกพรรค
เออ
แล้วดีไม่ดีไอ้พนันออนไลน์เนี่ยมันจะไปด้วยกันเนี่ย
ครับ อืม
เจอทุกพรรคผม
อืม
ครับ
ค่ะ
ยืนยันว่าเจอทุกพรรค
ค่ะ
แล้วงานนี้ได้ประหารกันหลายศพใครดูเถอะ
อื
<chuckles>
ม
งั้นถ้าถามผมนะ
ครับ
โอเคณณวันนี้ต่างฝ่ายต่างแก้เกม
อืม
คือไอ้ฝ่ายนี้จะลุกฝ่ายนี้แก้เกม ผมคิดว่ากว่าจะถึงเลือกตั้งมันอาจจะมีสถานการณ์เรามันเปลี่ยนเร็วมากเลยนะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อสามสี่วันก่อนจะเป็นเรื่องน้ำท่วม
อาใช่
อืม
มาเมื่อคืนนี้เองภาพหลุดเพิ่งออกมาอารมณ์
ครับ
อา
มันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
แล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆแล้ว
ก็ยังไม่รู้จะมีอะไรอีกอืม
เราอาจจะเห็นไอ้ตัวเทาๆพรรคการเมืองต่างๆอาจจะพังไปอีกหลายพรรคก็ได้
อืม
ค่ะ
อืมงั้นงั้นผมคิดว่ายังคาดการณ์ไม่ได้หรอกครับว่า เหตุการณ์วันนี้จะนำไปสู่ผลการเลือกตั้งในอนาคตยังคาดการณ์ไม่ได้
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากเลยคุณหมอคะ โอกาสหน้าคุยกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณหมอครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรมนะคะ หัวหน้าพรรคไทยภักดีนะ ก็ไม่เห็นด้วยนะกับการมีพวกหลักสูตรต่างๆ สุดท้ายเนี่ยไปนั่งชนแก้วดริงก์ไวน์กันอืม
อาเป็นหลักสูตรกินไวน์
อา
แล้วก็เอื้อผลประโยชน์กัน นี่คือมุมมอง
คุยเรื่องขอความช่วยเหลือกันอะไรแบบนี้นะคะ
การขอความช่วยเหลือกันนะฮะก็เป็นประเด็นเรื่องของหลักสูตรที่ ไม่ได้พัฒนาความรู้แต่พัฒนา
อืม
connection
คอนเน็กชัน
นะฮะก็เป็นต้องติดตามต่อว่านโยบายนี้มีหลายพรรคเขาก็ไม่เห็นด้วยอยากให้ยกเลิกกัน
อืม
นะก็ต้องดูว่าจะมีการพัฒนาจนจนนำไปสู่การยกเลิกจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ